สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮามีเมนู น้ำยาป่าจ้า ใส่ ปลานิลเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาต้ม เครื่องพริกแกงเฮาเลยจ้ะ ใส่ตะไคร้ ตะไคร้ข่ากระชาย หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกจ้ะ ต้มให้พริกแกงเฮามันเปื่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาตำเนาะ เอาปลานิลลงไปต้มน้ำจ้ะ แล้วเฮาก็สิต้มให้ปลามันสุกเลยจ้า ปลาสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาตักปลาออกเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไอ้แกงนี่ไปตำเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดสะดวกก็ใส่ เครื่องปั่นเนาะ แต่ว่าแตนบ่มีเครื่องปั่นก็สิใส่ ครกตำเลยจ้า อันนี้เราต้มน้ำไอ้ น้ำที่เราต้มพริกต้มข่าตะไคร้พวกนี้จ้ะ เราเอาแตนลืมทายเนาะ เอาน้ำปลาร้าลงไปน้ำเนาะ ลืมทาย อันนี้เราจะมาเอาพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้จ้ะ แตนจะกรองเอาแต่น้ำมันเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วแตนจะเติมน้ำเปล่าอีกน้ำมันหน่อย แล้วแตนจะเอาไอ้ ตีนไก่ลงไปด้วยจ้ะ ตีนไก่นี่ก็ต้ม ต้มแล้วจ้ะ แล้วก็จะตุ๋นให้ตีนไก่เขามันเปื่อยเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกเทื่อนึงจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ กระเทียม หอมแดง ที่เราตำเลยเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย จะใส่เนื้อปลาลงไปน้ำจ้ะ ใส่ลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นนี่เราก็ต้มแล้วจ้ะต้มให้มันสุกแล้ว โอ้ ตอนนี้หอมมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะรอให้ไอ้ตีนไก่มันเปื่อยสักพักหนึ่งก่อนจ้ะต้มไปสักพักหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเลยจ้ะ ใส่ชูรสจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา แซ่บแล้วจ้ะ เต็มหม้อเลยปะนี้ ลูกชิ้นเต็มหม้อเลย นี่จ้าน้ำยา น้ำยาป่าเนาะ ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นเนาะจ้ะ ปิดแก๊สได้เลย ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า